สวัสดีครับ เช้าวันที่ 18 มิถุนา 2566 เช้านี้เราใส่บาตรร่วมกันอยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ หลังจากที่ฝนตกช่วงก่อน ฟ้าสางสักครู่ใหญ่ๆก็ได้รับความชุ่มฉ่ำกันพอสมควรเลยนะฮะ พระอาทิตย์ยังไม่พ้นขอบฟ้านะฮะ วันนี้นี่พระอาทิตย์น่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับรับศีลพรครับผม
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ
สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เสียงไก่ขันนะ ยังมีกึกก้อง ไก่สามตัวนี้อยู่บนหลังคาเลยนะ เป็นธรรมชาติที่งดงามเหลือเกินครับผม ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถาจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง
สาธุ สวัสดีครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับ เช้าตรู่ที่สดใสนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5:47 น.นะฮะ ท้องฟ้ายังอึมครึมมัวๆนิดหนึ่งนะฮะ ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ รับศีลรับพรครับท่านครับ
วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ สวัสดีครับใครอยู่บ้านขวัญยืนนะครับ
จ้าสาธุ
ครับผม ใส่บาตรร่วมกันครับผม รับศีลรับพรร่วมกันครับท่านครับ
สีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออายุมั่นขวัญยืนนะครับ สวัสดีครับ อ๋อขายของด้วยฮะเฮงๆรวยๆนะครับน้องครับ ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
ไม่ได้ใจดี ใจดี
รับศีลรับพรร่วมกันครับผม
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาร
สาธุ สวัสดีครับพี่ครับ ขออายุมั่นขวัญยืนครับ สวัสดีครับคุณยายครับ สวัสดีครับยายครับ ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะครับ เสื้อสีม่วงเลยนะครับวันนี้ <laughs> ใส่บาตรร่วมกันครับผม รับศีลพรร่วมกันครับท่านครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังอุปเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติสังฆตังปฏิปะเมวะตัมจตุสัพเพปุเรนติสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ อากาศวันนี้นะฮะ สดใสมากจริงๆนะฮะ ก็ยังมีวิถีชาวบ้านนะครับ มีถางหญ้าด้วยมือนะฮะ หลังจากที่ฝนตก ธรรมชาติที่งดงามนะเสียงนกร้องเสียงไก่ขัน เสียงนกเขาชวานะ ขันเสียงสะเพราะเลย เสียงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ใส่บาตรร่วมกันครับผม รับศีลพรร่วมกันครับผม สาธุ สวัสดีครับคุณยาย
ค่ะ
คุณยายสบายดีนะครับ
จ้า
ขอให้คุณยายอายุมั่นขวัญยืนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผมไปก่อนนะครับยาย
จ้า
วันนี้ได้เห็นคุณแม่ท่านนี้นะฮะ ได้รับ ของที่ บิณฑบาตมานะฮะใส่รถเข็น สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
หายปวดท้องแล้วเหรอฮะ
จ้า
<laughs> วันนั้นผมมาเห็นปวดท้องฮะ
จ้า
ครับ เป็นอะไรถึงปวดท้องครับ
เพราะว่ามันกินของทะเลอ่ะ
อ๋อครับ ใส่บาตรร่วมกันครับผม
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะ อิโตทินังเปตานังอุปกัปปติตังปฏิตังตุหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิ
สาธุ สวัสดีครับพ่อ ขอให้พ่ออายุมั่นขวัญยืนนะครับ
นี่ค่ะก็เห็นมามันเห็นมานานแล้ว
ก็ผม เดินทางไปทั่ว
อืม
ทุกหมู่บ้านนะฮะ
โอ
ครับ
้ ไปลงเพชร
บางทีก็เวียนกันไปฮะ
อืม
ครับเวียนก็มีทุก <laughs> ก็หลายหมู่บ้านกันทีเดียวเลยฮะ
โอ้ ไปแบบนี้เหรออาจารย์
ใช่ครับฮะ
อืม อยากมันรับ ให้แฟนมันรับสามที่ครั้ง
อ๋อครั้งก่อนนี่เป็นคุณพ่อใช่ไหมฮะอ๋อ
จ้า
แสดงว่าปวดท้องตั้ง 2-3 วันเหรอฮะ
จ้า
ก็ดีขึ้นแล้วนะฮะ
จ้า
ดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นแล้ว
วันนี้ทาแก้มสีชมพูเลย <laughs> น่ารักกันเลยนะฮะ
ถ้าใช่
ใส่บาตรร่วมกันครับผม ครับศิลปพรร่วมกันครับท่านครับ สาธุ
มาพี่น้องกินกาแฟครับ
สวัสดีครับ
กินกาแฟยัง
ตอนเช้าไม่ได้กินอะไรแล้วฮะวิ่งเสร็จก็อย่างนี้แหละฮะกิจวัตรประจำวันผม สวัสดีครับขอให้อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ ไปทำงานตอนเช้า
รถจอดไหนเนี่ย
ฮะ
ไปครับไปรับจ็อบแล้วก็กลับบ้าน
อ๋อครับผมครับผมไปก่อนนะ บางหมู่บ้านก็รู้จักผมนะฮะมาบางหมู่บ้านก็ไม่รู้จัก <laughs> ก็ แล้วแต่ สถานการณ์นั้นๆนะฮะ ผมเป็นยูทูบเบอร์ก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจไว้ ได้ถ่ายทอดการใส่บาตร ในลักษณะอย่างนี้ ก็ดีนะฮะ ดีตรงไหนล่ะฮะ ดีตรงที่ว่า คนที่ ไม่เคยตื่นเช้านะฮะ ตื่น9 โมง 10 โมงแล้วมานั่งดูคลิปการใส่บาตรตอนเช้า แต่ละหมู่บ้าน แต่ละตำบล ในจังหวัดชัยภูมิ ที่ผมถ่ายทำจะเป็นอย่างไร เช้าวันนี้นะฮะ พระก็คงยัง มุ่งหน้าต่อไปนะฮะ ประมาณนี้สัก 200 เมตรจะถึงประตูวัดนะฮะ ผมขออนุญาตสิ้นสุดการถ่ายทอด ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมาก ครับที่ รับชมและสนับสนุนผมมาโดยตลอด ครับผม บ๊ายบาย